ตื่นเต้นตื่นเต้น
แต่ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ Latte Coffee House ครับ
การตกแต่งของร้านนี้นะครับพี่เป็นออกสไตล์แบบยุโรปยุโรปแต่ว่าไม่ใช่ยุโรปธรรมดายุโรป
อืม
luxury
เจ้า
อ่านึกภาพออกไหมแบบหรูๆอ่ะ
ก็จะหรูหราหรูหราหน่อยอืมแต่ที่นี่นะครับเขาแบ่งเป็นสองโซนข้างในนะครับเป็นแอร์เย็นๆ
อ่า อ่า
ข้างนอกเป็นแบบ
ครับ
open air ครับผมแต่วันนี้เราขอนั่งกันแบบสไตล์ชิลๆ
อืม
ท่ามกลางธรรมชาติอ่ะครับ
โอ
นี่
้ย
อันนี้เป็นลาเต้ร้อนค่ะ อันนี้เป็นบูคาราโซ
อ๋อ อันนี้ signature ของที่ร้านเลยใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม หวานแล้วนะแต่ว่าอยากได้ความหวานมากกว่านี้ได้ไหมครับ
อืม
ได้ค่ะ
แต่ว่าพี่ขอเติมเป็นน้องได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
โอ้ย
อ่า
แต่หนูมีอะไรมาเติมความหวานให้พี่นะคะ
อันแน่
อ่า
อะไรครับ
อะไรครับ
นี่เลยค่ะ
Teapot
Teapot ใช่ค่ะ
มี teapot แบบหลอดบีบให้ด้วยบีบความหอมมันอร่อยเข้ากันทุกเมนูครับ
อ่า อ่า
ที่สำคัญมันหวานมากกว่าเดิมเพราะว่ามีน้องเขาเติมให้
โอ้ย
ถ้าคุณผู้ชมมาถึงเมืองจันทร์แล้วอยากได้ที่ชิลๆ แวะพักเช็คอินถ่ายรูปเก๋ๆ Latte Coffee House เป็นอีกหนึ่งร้านที่ผมแนะนำว่าไม่ควรพลาดครับ เพราะนอกจากการแต่งร้านที่ดูมีสไตล์แล้ว ไฮไลท์สุดพีคอยู่ที่บรรยากาศของแม่น้ำจันทบุรีนี่แหละครับ และเมนูอาหารรวมถึงของหวานของที่นี่ก็มีให้เลือกอย่างหลากหลาย ส่วนความอร่อยไม่ต้องพูดถึง ผมนี่ยอมน้ำหนักขึ้นหนึ่งวันเลยล่ะครับ ใครอยากจะมาชมชิลบรรยากาศของ Latte Coffee House เขารอต้อนรับคุณทุกวันตั้งแต่ แปดโมงเช้า ยาวไปจนถึงเที่ยงคืนเลยทีเดียว
จันทบุรีจัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เฉลิมพระเกียรติตามโครงการคลองสวยทั่วไทยสุขใจทั่วท้องถิ่นอย่างยั่งยืน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนำคณะลงพื้นที่ติดตามวางแผนแก้ปัญหาพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักน้ำรอการระบายและน้ำท่วมผิวการจราจรวันเกิดเหตุซ้ำแก้ปัญหาติดตามข่าวนี้และข่าวอื่นๆได้ใน My News สวัสดีค่ะพบกับ My News นะคะประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ วันนี้วันหยุดนะคะ ซึ่งก็หลายคนนะคะก็พาครอบครัวนะคะไปพักผ่อนยังสถานที่ต่างๆ หรือแม้ว่าในช่วงนี้นะคะเป็นเดือนนะคะ วันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หลายคนหลายหน่วยงานก็จะจัดกิจกรรมเพื่อร่วมทำความดีเฉลิมพระเกียรติ เช่นเดียวกันกับพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะก็ไม่ได้มีการจัดกิจกรรมนะคะ จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจนะคะ ซึ่งเป็นการทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เฉลิมพระเกียรติ ตามโครงการคลองสวยทั่วไทยสุขใจทั่วท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ที่บริเวณคลองริมคลองดาวเรืองหมู่บ้านเพชรดาวเรืองหมู่ สิบเอ็ด ตำบลพลับพลา อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี นายวิทูรัตน์ศรีนาม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้นำจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ วปร พระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ ร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตามโครงการคลองสวยทั่วไทยสุขใจทั่วท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ร่วมทำความสะอาด เปิดช่องทางการระบายน้ำ กำจัดวัชพืชและขยะ ป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำรอการระบาย น้ำท่วมในพื้นที่ตำบลพลับพลา และพื้นที่ใกล้เคียง พร้อมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์สองข้างทาง เพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ทางนี้คลองดาวเรืองนะคะ ถือว่าเป็นเส้นทางน้ำสายหลักนะคะ ที่รับน้ำจากเขาสะบาบ ก่อนที่จะไหลลงสู่คลองภักดีรำไพ แล้วไหลลงสู่ทะเล เส้นสายน้ำผ่านสวนผลไม้ของเกษตรกร และก็ชุมชนหนาแน่นนะคะ บางพื้นที่ก็ตื้นเขินจากเศษดินทรายและก็วัชพืช การได้ร่วมกันทำความสะอาดในครั้งนี้นะคะ ก็จะส่งผลให้มีพื้นที่กักเก็บน้ำเพื่อการเกษตรในฤดูแล้งเพิ่มขึ้น รวมถึงเพิ่มช่องทางการระบายน้ำ ป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำรอการระบาย น้ำท่วมซ้ำซากได้ในระดับหนึ่งด้วย
ครับเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ จังหวัดจันทบุรีโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดวิทูรัตน์ศรีนามนะครับ ได้รวมเหล่าข้าราชการท้องถิ่น ประชาชนนะครับ มาร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาที่คลองดาวเรืองนะครับ วันนี้ถ้าที่สังเกตนะครับ ตอนนี้ มีเครื่องไม้เครื่องมือ แล้วก็มีจิตอาสานะครับ มาช่วยกันดำเนินการอย่างคับคั่งนะครับ ดูได้จากภาพที่จะปรากฏหลังจากที่สัมภาษณ์ตรงนี้นะครับ ว่าเราร่วมกันร่วมใจกันทำความดีด้วยหัวใจอย่างจริงจังครับ ครับขอบคุณครับ
รู้สึกดีใจค่ะ ดีใจอย่างน้อยเราได้มีเอ่อเวลาที่จะทำอะไรดีๆ เพื่อถวายพระองค์ท่านเนื่องในโอกาสที่เป็นเอ่อวันเฉลิมพระชนมพรรษา แล้วก็ในสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อประสบนิกรชาวไทย รวมทั้งชาวจันทบุรีด้วยค่ะ เพียงแค่เรามีเวลาแล้วเราก็เอาเวลาเรามาสร้างประโยชน์ให้กับสาธารณะ แล้วก็ถวายพระองค์ท่านด้วยค่ะ
และนี่ก็เป็นในส่วนของกิจกรรมนะคะจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ วปร นะคะที่ได้มีการทำกิจกรรมร่วมกันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา นอกจากจะเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติแล้วนะคะยังเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำในพื้นที่ด้วยค่ะขณะที่ทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะคะก็ได้มีการนำคณะลงพื้นที่ไปติดตามวางแผนแก้ไขปัญหาพื้นที่นะคะที่ได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักแล้วก็เกิดน้ำรอการระบายและน้ำท่วมผิวจราจรบ้านเรือนประชาชนนะคะหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้นะคะเกิดปัญหานี้ขึ้นในพื้นที่ค่ะ นายวิวัฒน์มหาผลสิริกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้นำหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรวมทั้งผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมดูพื้นที่ที่ประสบปัญหาน้ำรอการระบายจากสภาวะฝนตกหนักในพื้นที่ที่เกิดปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากซึ่งได้มีการวางแผนเร่งด่วนนะคะในการป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นอีกลดผลกระทบให้กับประชาชนโดยจุดแรกค่ะเป็นพื้นที่บริเวณแอ่งกระทะหน้าสไลเดอร์ที่ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจันทบุรีซึ่งทางจังหวัดนะคะก็ได้ร่วมกันกับเทศบาลเมืองท่าช้างเจรจาขอใช้พื้นที่ประโยชน์ที่ดินจากประชาชนในการเพิ่มช่องทางระบายน้ำเตรียมเปิดช่องทางระบายน้ำให้กว้างสี่เมตรจากถนนรักศักดิ์ชมูลจุดที่เกิดเหตุน้ำท่วมผิวจราจรซ้ำซากให้น้ำนะคะได้ไหลลงคลองไปถึงคลองน้ำใสอย่างสะดวกยิ่งขึ้นส่วนจุดที่สองค่ะเป็นบริเวณถนนสายพระยาตังนะคะช่วงหน้าสหกรณ์ครูถึงซอยคลองหลอดสี่แยกคลองน้ำใส ทางปภเขตสิบเจ็ดและองค์การบริหารส่วนตำบลท่าช้างค่ะก็ได้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำหากว่าเกิดสภาวะฝนตกหนักน้ำรอการระบายลงไปทางซอยคลองหลอดพร้อมทั้งขุดท่อคลอสนะคะที่อยู่ริมถนนคอนกรีตสองข้างทางให้มีช่องทางเป็นช่องทางระบายน้ำลงคลองน้ำใสให้ได้เร็วมากยิ่งขึ้น จุดที่สามค่ะบริเวณตลาดวรรณการที่ตำบลพลับพลานะคะซึ่งก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากการก่อสร้างถนนที่ยังไม่แล้วเสร็จซึ่งการประปาจะส่งมอบงานการขยายแนวเขตประปาภายในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้หลังจากนั้นผู้รับเหมาก่อสร้างถนนนะคะก็จะเร่งปรับปรุงเส้นทางให้แล้วเสร็จรวมทั้งแก้ปัญหาท่อระบายน้ำอุดตันจากเศษวัสดุก่อสร้างและดินโคลนให้น้ำนะคะที่เอ่อถนนแล้วก็ไปส่งผลกระทบกับประชาชนในพื้นที่ตลาดพลับพลาได้รับการแก้ไขลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นอีกนอกจากนี้ค่ะปภเขตสิบเจ็ดนะคะก็จะนำเครื่องจักรกลรถแบ็คโฮขุดช่องทางระบายน้ำสองฝั่งถนนไปจนถึงคลองดาวเรืองและคลองรางน้ำบนเร่งระบายน้ำลงคลองภักดีรำไพลดผลกระทบที่เกิดขึ้นในพื้นที่ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะปัญหาน้ำท่วมขังทั้งสามพื้นที่จากสภาวะฝนตกหนักน้ำรอการระบายจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีสภาวะฝนตกหนักถึงหนักมากและเมื่อปริมาณน้ำฝนลดลงค่ะระดับน้ำก็จะลดลงอย่างรวดเร็วและกลับเข้าสู่ภาวะปกติรวมระยะเวลาที่จะส่งผลกระทบนะคะก็ประมาณสามชั่วโมง นี่ก็เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหานะคะเพื่อที่จะเป็นการลดผลกระทบที่เกิดกับพี่น้องประชาชนหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าฝนตกหนักมากจริงๆแล้วก็ปริมาณน้ำฝนนั้นมีมากก็ส่งผลให้ในหลายๆพื้นที่นะคะเกิดปัญหาน้ำท่วมรอการระบายก็ต้องเร่งกันละค่ะเพื่อแก้ไขปัญหาลดผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชนโดยเร็วนะคะและภายในสามชั่วโมงค่ะอย่างที่เจ้าหน้าที่ได้บอกไปนะคะภาวะน้ำท่วมขังรอการระบายก็จะเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ ไปดูในส่วนของที่ทำการปกครองจันทบุรีค่ะเขามีการจัดโครงการนะคะพัฒนาศักยภาพกำนันผู้ใหญ่บ้านยุค สี่จุดศูนย์ ที่ห้องประชุมสี่ศาลากลางจังหวัดจันทบุรีนายวิทูรัตน์ศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพกำนันผู้ใหญ่บ้านยุค สี่จุดศูนย์และก็ให้เกียรติบรรยายพิเศษในหัวข้อการเพิ่มขีดความสามารถกำนันผู้ใหญ่บ้านสู่ยุค สี่จุดศูนย์ โดยมีนายวิวัฒน์มหาผลสิริกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีปลัดจังหวัดจันทบุรีกำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมโครงการถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า คนทางนี้ก็เพื่อให้กำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะได้เรียนรู้เข้าใจถึงเทคนิคหลักการบริหารงานสมัยใหม่ตลอดจนวิธีการปฏิบัติงานที่ถูกต้องทันยุคทันสมัยเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและก็เหตุการณ์ต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปในยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ที่ทำการปกครองจังหวัดจันทบุรีค่ะจึงได้จัดโครงการนี้ขึ้นนะคะเพื่อที่จะทำให้กำนันผู้ใหญ่บ้านสามารถขับเคลื่อนงานในหน้าที่ดังกล่าวให้บรรลุผลสัมฤทธิ์ ได้แก่การที่กำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะมีความรู้ความเข้าใจทักษะในการปฏิบัติงานในหน้าที่อย่างถูกต้องชัดเจนให้เป็นไปตามบทบาทภารกิจหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านที่จะเห็นได้ว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านนั้นมีภารกิจบทบาทหน้าที่ที่สำคัญในการขับเคลื่อนงานต่างๆของตำบลหมู่บ้านให้บรรลุผลสัมฤทธิ์ซึ่งปัจจุบันนะคะก็เป็นอีกหนึ่งกลไกที่สำคัญของหน่วยงานในการดูแลพี่น้องประชาชน คุณผู้ชมคะในยุค สี่จุดศูนย์ นี้นะคะทุกภาคส่วนค่ะไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะหรือว่าองค์กรใดๆนะคะต้องมีการปรับตัวนะคะเพื่อให้ทันยุคทันเหตุการณ์นะคะกำนันผู้ใหญ่บ้านก็เช่นเดียวกันนะคะตอนนี้ก็มาสร้างความรู้ความเข้าใจแล้วค่ะเพื่อที่จะเป็นการดูแลลูกบ้านนะคะในยุค สี่จุดศูนย์ แบบนี้ค่ะพักกันครู่เดียวค่ะคุณผู้ชมคะช่วงหน้านะคะองคมนตรีก็ได้ชื่นชมนะคะในเรื่องของการเรียนการสอนวิชาการนะคะควบคู่ไปกับการอาชีพนะคะของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบแปด เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ถ้าคุณค้าขายหรือทำงานออฟฟิศ เป็นนักธุรกิจ เป็นนักกีฬา เป็นพยาบาล หรือเป็นดารา ไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไร แค่เสียภาษีเงินได้ คุณก็มีสิทธิ์บริจาคเงินให้พรรคการเมือง โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม เพียงแสดงเจตนาในแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา คุณก็ได้เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยพัฒนาพรรคการเมือง กองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมือง
ผมมองว่าการมาของมาเรียมเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของการที่เราจะเป็นความหวังของพยูนตัวอื่นที่จะมีชีวิตอยู่รอดต่อไป
มาเรียมก็เป็นลูกพยูนที่ อยู่ๆวันหนึ่งก็พบว่ามีลูกพยูนเข้ามาอยู่ใกล้กับเรือจังหวัดกระบี่ เราก็เจ้าที่กับตัวกลุ่มชาวบ้านที่พบมาเรียมก็พยายามที่จะช่วยเหลือออกไปสู่ทะเล ปล่อยเขาออกไปสองครั้งทั้งสองครั้งเขากลับมาเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ลักษณะที่เงียบมันบ่งบอกว่าเขาไม่สามารถที่หาแม่ของเขาที่อยู่พลัดหลงมาได้ สิ่งที่เรามองมันก็มีสามสามทางทางแรกก็คือว่าโดยปกติเนี่ยลูกพยูนซึ่งซึ่งขาดแม่เนี่ยเขาในธรรมชาติไม่สามารถที่จะอยู่ได้ตามธรรมชาติงั้นตรงเนี้ยก็ต้องเอามาเลี้ยงในบ่อเลี้ยงแต่ว่าเราไม่อยากจะเห็นเขามีชีวิตอยู่ทั้งชีวิตอยู่ในบ่อเลี้ยงในที่คุมขังตลอดงั้นเราเลยเลือกใช้แนวทางที่จะดูแลเขาในที่เป็นแหล่งหากินของพยูนตามตามธรรมชาติเกาะลิบงก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นแหล่งของพยูนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เราเชื่อว่าเราคิดว่าพยูนเมื่อเจริญเติบโตขึ้นเขาก็จะมีปฏิสัมพันธ์กับตัวอื่นในกลุ่มได้ นะครับก็เป็นที่มาที่เรามีการย้ายพยูนมาเรียมมาอยู่ที่จังหวัดตรัง เราพบว่าน้องมาเรียมนี้ก็สามารถที่จะเริ่มกินหญ้าทะเลได้บ้างแล้วแต่ด้วยวัยขนาดนี้ซึ่งเราคาดว่าน่าจะมีอายุอยู่ประมาณหกเดือนถึงไม่เกินหนึ่งปีเนี่ยเขายังมีความต้องการนมจนกระทั่งหนึ่งปีครึ่งหรือมีความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร เขาถึงจะเริ่มแยกตัวออกจากแม่จากแม่ตามตามธรรมชาติเราก็จะมีการเอาเรือคายักเนี่ยลงเป็นเชิงสัญลักษณ์ว่าถึงเวลาที่เขาจะต้องกินอาหารกินนมแล้ว นะครับก็จะมีการเตรียมนมสำหรับสูตรนมเนี่ยเราก็ได้ มีการ ปรึกษาจากทางทีมจากประเทศญี่ปุ่นนะครับที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการ เลี้ยงลูกพยูนขนาดเล็กนี้มาก่อน ปริมาณนมตอนนี้ เขายังกินได้อยู่แค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆแล้วเขาควรจะต้องมี ปริมาณของนมหรือความต้องการของของพลังงานเนี่ยยังสูงกว่านี้ แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็พยายามให้เขาเรียนรู้เรื่องของการที่เขาจะต้องกินหญ้าทะเลด้วยตัวเองนะครับ สิ่งที่ค่อนข้างจะเป็นกังวลก็คือเรื่องของภัยคุกคามที่เราพบปัจจุบันตรงนี้ในพื้นที่ตรงนี้ครับก็เลย มีการร่วมมือกับตัวชุมชนในพื้นที่ในการขอความร่วมมือทาง เขตห้ามล่าเองก็มีการประกาศเป็นเขตพื้นที่ที่จะ ใช้ในการดูแลเลี้ยงดู และก็ฟื้นฟูมาเรียมให้เจริญเติบโตได้ มาเรียมก็ทำหน้าที่เป็นเสมือนทูตของพยูนทั้งประเทศทั้งโลก ที่นำมาให้เราให้เห็นถึงความน่ารัก แล้วก็นำไปสู่เรื่องของ ความใส่ใจความตระหนักในเรื่องของการอนุรักษ์พยูนทั้งหมด
กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อในช่วงที่สองของ My News นะคะทางด้านองคมนตรีค่ะได้ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบแปด ที่จังหวัดจันทบุรี พร้อมทั้งได้ชื่นชมนะคะการเรียนการสอนวิชาการควบคู่ไปกับงานอาชีพให้กับเด็กได้มีความรู้ติดตัว พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมคณะได้เดินทางตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบแปด จังหวัดจันทบุรีโดยมีนายวิทูรัตน์ศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีและประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดจันทบุรีได้นำหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจคณะครูอาจารย์คณะกรรมการสถานศึกษาให้การต้อนรับ สำหรับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบแปด จังหวัดจันทบุรีนั้นเดิมชื่อว่าโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จันทบุรีรับนักเรียนที่ยากไร้ทางเศรษฐกิจและสังคมครอบครัวประสบปัญหาขาดโอกาสทางการศึกษาเล่าเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงมัธยมศึกษาปีที่หกจัดรูปแบบการเรียนการสอนนะคะในลักษณะการศึกษาสงเคราะห์ให้นักเรียนอยู่ประจำปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น ห้าร้อยสามสิบหก คน มีบุคลากร ครู พนักงานราชการ ลูกจ้าง จำนวน ห้าสิบห้า คน ถึงแม้เด็กนักเรียนที่เข้าศึกษาที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะจะเป็นเด็กด้อยโอกาสทางสังคมเนื่องจากปัญหาต่างๆในครอบครัวแต่เด็กจะมีความพยายามขวนขวายขยันเล่าเรียนจนจบมัธยมศึกษาตอนปลายและประสบความสำเร็จในชีวิตไปแล้วหลายรุ่นนอกจากนั้นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบแปด จังหวัดจันทบุรียังเป็นโรงเรียนที่ได้รับรางวัลงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในระดับเกียรติบัตรหนึ่งเป็นโรงเรียนในโครงการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษาของโรงเรียนชนบทได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาพอเพียงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และได้รับรางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทองอีกด้วย ทั้งนี้โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบแปด จังหวัดจันทบุรีนะคะยังมีการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำโดยมีหลักสูตรที่เน้นการสอนด้วยทักษะในการประกอบอาชีพให้กับนักเรียนต่างๆทางด้านเกษตรกรรมการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรงานอาชีพตัดผมการทำผ้าพันคอการสอนทำไอติมแท่งขนมโดนัทสมุนไพรพื้นบ้านยาหม่องเหล่านี้เป็นต้นซึ่งภายหลังจากจบการศึกษานะคะนอกจากนักเรียนจะสามารถที่จะทำการศึกษาต่อแล้วนะคะนักเรียนยังสามารถนำความรู้ที่ได้นั้นไปประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้อีกด้วย และนี่ก็เป็นการเรียนการสอนนะคะของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์นะคะ สี่สิบแปด จังหวัดจันทบุรีที่นอกจากจะจะมีการสอนนะคะในหลักสูตรวิชาการเรียนการสอนขั้นพื้นฐานแล้วยังสอนอาชีพต่างๆให้กับน้องๆด้วยนะคะจบไปก็สามารถที่จะนำอาชีพเหล่านี้ละค่ะไปเลี้ยงดูตนเองและครอบครัว คุณผู้ชมคะช่วงนี้ภาคใต้และภาคตะวันออกนะคะยังคงต้องเฝ้าฝนนะคะที่ยังคงตกอย่างต่อเนื่องในทั้งสองภาคนะคะติดตามได้ในพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณภาคใต้และภาคตะวันออกยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากไว้ด้วยซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ต่อไปอีกหนึ่งวันส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางยังคงมีปริมาณฝนน้อยสำหรับทะเลอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรขอให้ชาวเรือเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือโดยหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้และภาคตะวันออกยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงส่วนทางด้านภาคตะวันออกนะคะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ช่วงนี้คนที่อยู่พื้นที่ภาคใต้และภาคตะวันออกนะคะก็ต้องระวังฝนนะคะที่ตกในช่วงนี้ไว้ด้วยนะคะโดยเฉพาะคลื่นลมในทะเลค่ะต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือนะคะวันนี้หมดเวลาของ My News แล้วนะคะดิฉันและทีมข่าวต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพรุ่งนี้เวลาเดียวกันกลับมาพบกันได้ใหม่สวัสดีค่ะ แฮปปี้สุดคุ้มเพียงแค่ติด My Cable ที วี วันนี้ลุ้นรับโชคทุกเดือน รางวัลใหญ่แจกสิ้นปีสำหรับรางวัลประจำเดือนกรกฎาคม รางวัลใหญ่ลุ้นรับแหวนทองคำสองรางวัล และรางวัลเงินสด ห้าร้อย บาทอีก สี่ รางวัล จับรางวัล สาม สิงหาคมนี้ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สาม สอง สาม สี่ ศูนย์ หก หรือแฟนเพจ Facebook My Cable ที วี จันทบุรี
ลดเร็วเท่ากับลดตายความดีที่คุณทำได้ ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการบูรณาการประสานงานกรณีกู้ชีพฉุกเฉินสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ค่าไฟฟ้า กดเพิ่มสถานที่ใช้ไฟฟ้า กรอกรายละเอียดของมิเตอร์ที่ต้องการ เท่านี้ก็ตรวจสอบค่าไฟฟ้าได้แล้วค่ะ และยังสามารถสร้างบาร์โค้ดในมือถือ เพื่อใช้ชำระผ่านจุดชำระต่างๆ ได้อีกด้วย ไม่ใช่แค่การตรวจดูค่าไฟเท่านั้นนะคะ เพราะว่าแอปพลิเคชันนี้ยังมีฟังก์ชันอำนวยความสะดวกอื่นๆ อีกเพียบเลยล่ะค่ะ ถ้าอยากค้นหาจุดชำระเงินใกล้ๆ ก็ Touch ที่แสดงสถานที่ชำระเงิน ระบบจะแสดงจุดรับชำระเงินที่อยู่ใกล้เคียง หากผู้ใช้มีข้อแนะนำสามารถแจ้งผ่านแอปพลิเคชัน แล้วระบบจะส่งข้อมูลไปยังระบบร้องเรียนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ในกรณีเกิดไฟฟ้าขัดข้อง สามารถแจ้งข้อมูลจุดที่อยู่ หรือมิเตอร์ที่มีปัญหา มายังระบบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ด้วยค่ะ และสำหรับข่าวสารสำคัญเรื่องไฟฟ้า คุณผู้ชมก็รู้ได้ไวก่อนใคร ผ่าน พี อี เอ Mobile Application รวมถึงบอกช่องทางต่างๆ ในการติดต่อกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไว้อย่างครบถ้วนเลยล่ะค่ะ แค่มีแอปนี้แอปเดียว เรื่องไฟฟ้าก็ง่ายขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ กับ พี อี เอ Mobile Application เรื่องไฟรู้ไวแค่ Touch ไปโหลดกันเลยนะคะ วันนี้ขอตัวไปจ่ายค่าไฟก่อนละค่ะ บ๊ายบาย ไปจ่ายค่าไฟที่ไหนดีนะ
ถ้าจะไปก็ไปด้วยกันนะ ไปคนเดียวไม่เอาอะขอทำตัวติดกับเธอ ขอฉันไปด้วยคนถ้าจะทำก็ทำด้วยกันนะ ทำอะไรก็ยอมอะฉันรับรองไม่ขัดใจ ขอรับรองกับเธอว่าไม่บ่นนะ เพราะฉะนั้นจะยอมตลอดและฉันจะยอมตลอดไปไม่มีวันจะขัดใจขอเรื่องเดียวว่าเธอนั้นต้องรับประกัน ว่าจะไม่ทิ้งกันไป ถ้าจะไปก็ไปด้วยกันนะไปคนเดียวไม่เอาละขอทำตัวติดกับเธอขอฉันไปด้วยคนถ้าจะทำก็ทำด้วยกันนะทำอะไรก็ยอมนะฉันรับรองไม่ขัดใจขอรับรองกับเธอว่าไม่บ่นนะ
มาวิ่งไปสู่สุขภาพที่ดีด้วยกันทั่วประเทศ
กับโครงการหมอชวนวิ่ง
ตั้งแต่สิงหาคมนี้เป็นต้นไปแล้วเจอกันนะครับ